รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่รัก
เสือ
สิง
กระทิงแซ่บ
แซ่ บ
ถ้าถามเรื่องมุมมองในความรักของผมนะครับมีทั้งคนที่มีมากกว่า มีน้อยกว่าสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้สร้างความสุขแต่สิ่งที่สร้างความสุขมากที่สุดก็คือคนที่พาเรายิ้มได้ทุกๆวันทุกเวลา อันนี้แหละครับคือความสุขที่แท้จริง
เราก็ชอบเป็นคนที่ทำบุญเนาะเขาชวนไปเราก็ไปต้องขอขอบคุณบุญกุศลครั้งนี้ที่ทำให้เราได้มาเจอกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ที่
ที่รัก
รั ก ทอล์กโชว์ชีวิตรักหลากรสที่จะทำให้คุณรู้จักกับความรักมากขึ้น
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นคู่รักของพระเอกหนุ่มหน้าไทยนะฮะที่วันนี้ขอพักเรื่องงานควงแฟนสาวมาคุยเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตคู่คู่นี้ฮะรักเกิดเพราะหมู่จริงไหมฮะ
อืม อืม อืมขอต้อนรับนะคะพี่เติ้ลธนพลนะคะแล้วก็พี่น้อยหนาสาวิตรีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ไม่ใช่พระเอกแล้วนะ
นี่
ต้องบอกว่าเป็นเสี่ยเจ้าของธุรกิจหมูหัน
นี่
เออยังไงฮะมามาทำธุรกิจนี้ได้ไงฮะ
เออ
ก็เป็นธุรกิจของทางบ้านเขาแล้วผมก็มาต่อยอด
อ๋อ
อ๋อ
พี่น้อยหนาคะเขาตั้งใจทำธุรกิจคู่เราแบบนี้ต้องจัดรางวัลให้สักหน่อยแล้วไหมคะ นี่
นี่เปิดรายการหวานๆเอาละครับได้เวลาเปิดเรื่องรักของคุณเติ้ลและคุณน้อยหน่านะครับว่าจริงไหมเติ้ลธนพลมูจนได้คู่ชีวิตและคุณน้อยหน่าใช้วิธีไหนสยบพระเอกให้อยู่หมัดฮะไปหาคำตอบได้ในช่วงนี้ฮะถามแรงตอบเร็ว
ตอบเร็ว พี่ต้นคะเปิดเคล็ดลับคนมีคู่มูยังไงให้เปลี่ยนใจคนที่ไม่ชอบเป็นคนที่ใช่
จริงใจ ถ้าเราให้ไปก่อนเป็นฝ่ายให้
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ไปต่อแต่ถ้าเราให้ไปก่อนแล้วเรารู้สึกว่าไม่ใช่เราก็ค่อยๆถอย
อืม
แต่เห็นบอกว่าจุดพัฒนาความสัมพันธ์คือการชวนกันไปทำบุญใช่ไหมฮะ
ใช่ก็วันนั้นพี่ชายผมบวชผมก็เลยไปถือศีลแต่มันเป็นพื้นที่ที่ไกลมาก ผมก็เลยลองชวนว่าอ๋อมามาลองดูสิมามาทำบุญไหมมา
อืม
อืม
อืมจริงๆทั้งคู่เจอกันได้ยังไงอะคะครั้งแรก
ไปทำบุญครับ
ครั้งแรกก็คือไปทำบุญแล้วก็เจอกัน
อ๋อไปไปไปเที่ยวเที่ยวที่ทะเลก่อนไปเที่ยวที่
ไปเที่ยวหาดพี่เขา
จริงๆช่วงนั้นผมจะจัดคอนเสิร์ตที่หาด แล้วก็ทำงานอยู่ก็มีพี่มีเพื่อนเขานี่แหละจะมาช่วยมาช่วยมาช่วยประสานงานแล้วเขาก็โผล่หน้าออกมาไปด้วยได้ไหม
อ๋อ
อ๋
อ่า
อ๋อ
อ
ผมบอกเออหึ ก็ก็เชิญมาก็ได้ครับได้เขาก็มาพอมาก็ทำตัวปกติตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไร
เออ งั้นต้องถามข้อนี้ละน้อยหน่าฮะยอมรับไหมว่าเราคือตัวแรงจีบต้นธนพลก่อน
อืม
ยอมรับค่ะขอไลน์เลยยอมรับค่ะขอไลน์เลย
เอ้ย
จุดเริ่มต้นคือหนูแค่จะไปเที่ยว
อืม
ไปเที่ยวหาดพี่เขาแล้วพี่ที่เขาชวนไปคือเขาทำธุรกิจที่นครนายกด้วย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อ่า
เราก็เออหนูไปด้วยแล้วกันแล้ววันนั้นเขาวิดีโอคอลมากับพี่ที่ทำธุรกิจด้วยกันหนูก็เลยยื่นหน้าไป
อ่า
ก็ไปด้วยได้ไหมก็เลยได้ไปหาดเขา
เออแล้วพอไปหาเขาเจอตัวปุ๊บเป็นไงฮะขอไลน์เลย
อ๋อ
ก่อนกลับก่อนกลับเผื่อมีอะไรแบบว่าจะไปหาดอะไรอย่างนี้ไงแล้วก็เลยขอไลน์ไปเที่ยวค่ะ
อ่าไปเที่ยวไปเที่ยวเกาะอะไรประมาณ
โอเคไปต่อค่ะ
ครับ
คุณเติ้ลคะ
ครับ
ติดแฟนหนักแค่ไหนถึงโดนเพื่อนแซวว่าเราคลั่งรัก
ก็แทบไม่ห่างกันครับอยู่ด้วยกันตลอด
อืม
มีคนแซวจริงไหมครับว่าห่างกันบ้างเถอะ
มีมีเยอะเลย
จริงเหรอ
ห่างกันบ้างเถอะปล่อยบ้างเถอะอะไรประมาณนั้นก็
เห็นบอกว่ามีฉายาเหรอมีฉายาของคู่เราเหรอ
ไอ้คู่หมูหันใช
อ๋อไอ้คู่หมูหัน่ไอ้คู่หมูหันมาพี่โหน่งเป็นคนพูดเนาะ พี่โหน่งใจชาเป็นคนพูดไอ้คู่หมูหันมาอีก
อ๋อ
ไอ้คู่หมูหันมาอีกแล้ว
แล้วไปด้วยกันทุกงานติดด้วยกันไปด้วยกันแต่จริงๆแล้วเราเราเราออกไปเที่ยวเราออกไปคุยงานแล้วก็ไปด้วยกันเวลาที่ไปเจอในสังคมน่ะเราจะไปด้วยกันตลอด
อ่า
อืม
คุณน้อยหน่าฮะขอวิธีสยบพระเอกเวลาที่รักดึงดราม่าทำยังไงถึงเงียบ
อืม
เงียบค่ะดีที่สุดเงียบเลย
แล้วถ้าเขาอืม
ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว
แล้วถ้าสมมติพี่ต้นเขาโมโหเขามีการชวนเราทะเลาะขึ้นมา
ถ้าเราเงียบก็ทำอะไรเราไม่ได้
อ๋
อ๋อ
<laughs>
อ
มีอยู่สองอย่าง ไม่เงียบก็หัวเราะใส่
หรอ
แต่เขาไม่ทะเลาะด้วยเขาก็ <laughs> พี่เป็นอะไร
เอออยากเห็นภาพบรรยากาศตรงนั้น
อยากลองให้เขาทะเลาะกันน่ะเหรอ
ที่คุณน้อยหน่าเออหัวเราะ
เอ้ยพี่ว่ามันช้าไปอ่ะแล้วทำไมไม่ลองทำแบบนี้ดู
แค่นี้
อ่ะแล้วมันสับสนไหมอ่ะ
แค่นี้หัวเราะหัวเราะแค่นี้
คือเราจริงจังอ่ะเราคุยเรื่องงานเราเรากำลังทะเลาะเรื่องงานกันอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อน
อืม
ใจเย็นๆก่อนแล้วก็หัวเราะ
อืม
<laughs> พี่เป็นอะไรก่อนอ่าอ่า
เออ
ใช่เราต้องถามก่อนว่า
เดี๋ยวเราค่อยๆอธิบาย
พี่เป็นอะไร
อ่า
ให้เขาเย็นลงก่อนแล้วค่อยมาคุยกันว่า อะไรเกิดอะไรขึ้น
เขามีเทคนิค
รู้ไต่กันและกันไงเป็น
เออ ใช
feel นี้ไงพี่เติ้ลคะต้องพิสูจน์ตัวเองแค่ไหนถึงฝ่าด่านพ่อแม่น้อยหน่ามาได้
่
ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นผู้นำแล้วสามารถนำลูกสาวเข้าไปในทางที่ดีได้
เห็นบอกว่าพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายก็คือ
มาคุยกัน
มาคุยกันรุ่นเดียวกันด้วย
รุ่นเดียวกันปีเดียวกันแทบจะเป็นดูโอกันไปแล้ว บ้านเขาก็จะทำทำสวนมีสวนทุเรียนอะไรประมาณนี้นะ คุณพ่อเขาก็ใส่กางเกงยีนตามคุณพ่อผมเข้าสวนทุเรียนวันหนึ่งแม่เขาก็มาบอกว่าใส่ทำไมเนี่ย
อืม เออ
ใส่เข้าสวนทำไมเนี่ย
เออ
กางเกงยีนเนี่ยเขาใส่กางเกงขาสั้น
เออ
เออ
เข้าสวนตลอดไงครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาใส่กางเกงขาขายาวกางเกงยีนซึ่งมันผิดวิสัยแล้วก็ใส่เสื้อลายสก๊อตเข้าเนี่ยรอเลย
คือแต่งตัวเข้าสวน
กลายเป็นเป็นแบบว่าเหมือนครอบครัวเดียวกัน
ใช่ครับ
ไปในทิศทางเดียวกันหมดแล้ว
เออ ใช่
คุณน้อยหน่าฮะเรื่องปวดหัวที่ห่วงเติ้ลมากถ้าไม่จัดการชีวิตเธอพังแน่ก็คือ
อารมณ์ร้อนแต่พี่เขาจัดการตัวเองได้อยู่แล้วนะคะพี่
อืม
เรื่องโทรศัพท์ล่ะฮะเป็นไง
ไอโทรศัพท์โดนตัดแล้วก็ไม่บอกหนูไงว่า
อืม
โทรศัพท์โทรออกไม่ได้แล้วจนวันหนึ่งหนูมาใช้โทรศัพท์เฮ้ยทำไมมันโทรออกไม่ได้อ้าวเหมือนหนูรู้สึกผิดว่าอ้าวหนูไม่ได้ทำเติมให้นี่นาเขาบอกว่าก็เราไม่ได้ไปไหนอยู่ที่บ้านก็มี Wi-Fi ไม่เป็นไรใช้แค่นี้ก็ได้
มันใช้ Wi-Fi ซะจนชินอยู่บ้านมันก็ใช้โทรไลน์ซะส่วนใหญ่ก็เป็น
ชิลชิล
ใช่มันก็กลาย
Wi-Fi พอออกมา
อืม
เป็นแบบ
ข้างนอกอ้าวโทรออกไม่ได้อ้าวทำไมวันนี้ไม่มีใครไลน์มาเลย
คือบางทีพี่เขาก็ไม่ไม่ได้ใช้ชีวิตที่ยากเลยง่าย
หนุ่มสายชิลหนุ่มสาย
ชิล
ชิล
ชิล เออพี่เติ้ลคะจริงไหมคะเพราะที่รักคนนี้ทำผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้น
จริงๆชีวิตผ่านอะไรมาเยอะมากเลยผ่านมาทุกเรื่องแล้วอยู่ไปวันๆหนึ่งมันมันอยู่แบบไม่ได้อยากได้อะไรไม่ได้อยากทำอะไรก็ใช้ชีวิตแบบ slow life ไปพอมาเจอคนคนนี้เขาแบบว่าจุดประกายว่าเราต้องสร้างและอนาคตมันก็เลยเป็นแรงผลักแรงบันดาลใจที่เราลุกขึ้นมาเออ อยากจะได้มีอยากจะได้ใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งลองดู ประมาณนั้นครับ
คุณน้อยหน่าฮะ happy มากแค่ไหนหลังขึ้นแท่นเป็นแฟนเติ้ลธนพล
happy มากเลยค่ะแล้วก็พี่ๆแฟนคลับของพี่เติ้ลเขาก็ ต้อนรับเป็นอย่างดีต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับของพี่เขาด้วยค่ะ
เห็นบอกว่า happy มากชีวิตไม่ต้องระวงระแวงอะไรเลยจริงไหมฮะ
อืม
ไม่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 ได้ระแวงอะไรเลย
เขาบอกคู่นี้หงายไพ่กันหมดคือยังไงฮะ
ก็เปิดอืมไม่มีอะไรปกปิดค่ะใช่
ไม่ปกปิด ผมเป็นคนชอบเล่าชอบเล่าในสิ่งที่เคยผ่านมาผมจะพูดเสมอว่า พี่ไม่ได้เป็นคนเก่งแต่พี่เป็นคนโง่มาก่อนผ่านเรื่องโง่ๆพลาดเรื่องง่ายๆมาก่อนก็เลยไม่อยากจะเห็นภาพเก่าๆสิ่งนี้พี่ผ่านมาแล้วผ่านมาหมดแล้วผ่านมาหมดแล้วผ่านมาหมดแล้วเป็นคนจู้จี้จุกจิกทั้งๆที่เราเป็นคนที่ นิ่งเฉย
อืม
ก็เลยดูเป็นแบบนั้น
อืม
มุมมองความรักของทั้งคู่เลยตั้งแต่แบบเมื่อก่อนกับตอนเนี้ยมันแตกต่างจากเดิมมากแค่ไหนคะ
เมื่อก่อนใช้ชีวิตแบบไม่ได้สนใจอะไรใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็โอเคถอย ไม่ได้คิดสร้างอนาคตแต่มันไม่มีความสุขเลยพอมาเจอกับคนคนนี้แล้วมันคือความสุขที่แบบว่าอีกในรูปแบบนึงก็คือเราสามารถตื่นขึ้นมายิ้มได้ทุกวันไม่ว่าจะทุกข์ทุกข์เราก็ยิ้มได้เขาก็มี mindset ที่ทำให้เรายิ้มได้ส่วนพอเรามีเรื่องความสุขมันก็คูณสองคูณสามก็เลยถามว่า เออชีวิตต้องการอะไรอีกก็แค่นี้ก็พอแล้วครับ
พี่น้อยหน่าล่ะคะ
เมื่อก่อนความรักก็คือเราต้องตาม แต่อันนี้คือพี่เขาใส่ใจทุกอย่างทุกรายละเอียด
อืม
ค่ะก็คือมันเป็นความรักที่แบบเหมือน รักครั้งแรกของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงเขาใส่ใจจริงๆใส่ใจมากรายละเอียดทุกอย่าง ค่ะ
อืม
ก็โอเคครับเป็นรายการที่สนุกสนานดีแล้วก็เจาะลึกในความรู้สึกของเราสองคน
ที่ร
ที่รักัเสือ
ก สิง
กระทิงแซ่บ
แซ่ บ ที่รัก
เสือ
สิง
กระทิงแซ่
แซ่ บ
บ
ทั้งคู่ดูเข้าอกเข้าใจกันเหลือเกิน
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องอะไรอึดอัดใจกันหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวเราจะให้เขามาระบายกันในช่วงนี้นะคะกับช่วงเชื่อหรือไม่ค่ะ
หรือไม่ คุณเติ้ลฮะเชื่อหรือไม่นี่เป็นแฟนหรือนักโภชนาการห้ามทานนู่นนี่เก่งเหลือเกิน
อืม
เออเชื่อห้ามอะไรบ้างฮะ
เชื่อ
ห้ามทานของทอดห้ามทานของเค็ม
อืม
ห้ามทานรสจัด
อืม
เขาดูแลสุขภาพทุกอย่างเลย
เขาก็อยากให้เราดูแลตัวเองอย่างนี้หรอพี่เติ้ลคะเชื่อหรือไม่บางทีก็งงมีแฟนหรือมีลูกร้องเล่นแต่ละอย่างเหมือนเด็กน้อยมาก นี่มีอะไรอยากจะอธิบายไหมคะ
ลองเล่นแต่ละอย่างบางทีเราไม่รู้อะไรเราก็จะถามนี่คือเหมือน
ใช่
Google ที่ที่เคลื่อนที่ได้อยากรู้อะไรพี่เขาถามได้ตลอดเลย
อืม
ความเป็นเด็กน้อยอ่ะคือยังไงฮะ
เล่นอ่ะเออ
คีบตุ๊กตาอยากได้ตุ๊กตาไปคีบตุ๊กตาหรือว่าเราอยากได้อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้หาให้ได้หมดเลยค่ะ
อ
เออเอือมีความงุ้งงิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ม
มีค่ะ
ยังไงอาการเขาเป็นยังไงฮะ
เขาจะเล่นตุ๊กตาเขาจะเป็นนักสะสมแต่ว่าตุ๊กตาของเราจะไม่ใช่ตุ๊กตาที่เป็นหน้าหวานไง
อ๋อ
จะเป็นแรดแฟงจะเป็นอะไรที่แบบ
น่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัวมันเหมือนกันไงพอถือตุ๊กตาขึ้นมาเฮ้ยอันนี้แหละที่หนูชอบอันนี้หนูก็ชอบมันไม่ใช่เป็นตุ๊กตาสายหวานอย่างนั้นนะคะ
อืม
อืม
คุณเติ้ลฮะเชื่อหรือไม่รู้ว่าผ่านโลกมาเยอะกว่าแต่ไม่ต้องดุตลอดเวลาก็ได้
อืม เขาดุเรื่องอะไรบ้างคะพี่นุ้ย
เขาเตือนดีกว่าเพราะเขารู้เขาเห็นมาก่อนบางทีเราไม่ได้ออกไป
อืม
โลกข้างนอกก็เลยแบบไม่รู้บางทีเขาเห็นเขาว่าหนูแบบนี้นะหนูแบบนี้นะ
เขาชอบทำตัวเป็นครูจริงไหมฮะ
อืม
เขาน่าจะเป็นครูอะค่ะคน
อ๋อเขาน่าจะเป็นครู
เออเพราะอะไร
เทรนเนอร์หนูอะไรเงี้ย เขาจะสอนคอยบอกว่าอันนี้ไม่ใช่นะทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เรื่องอะไรที่คิดว่าเรื่องแค่นี้ก็ต้องสอนด้วยเหรอไงมีมะ
เออ
เราแบบเป็นคน กินอะไรแล้วก็หกเลอะเสื้อขาวอย่างเงี้ยเขาบอกว่า เลอะอีกแล้วไม่ต้องใส่นะเสื้ออันเนี้ย
อ๋อ
อ๋อใส่ใจรายละเอียด
รายละเอียดเล็กๆเลยค่ะรายละเอียดเล็กๆ
ใช่ ซึ่งที่เลอะเป็นขนแมว เล็กมาก
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอเป็นในส่วนของก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เป็นเส้นใหญ่เลยที่พลาดอยู่ตรงนี้
อ๋อเส้นใหญ่ พลาด
เตี๋ยวเรือล้วนๆ
โอ้ยมาถึงตามพี่น้อยหน่ากันบ้างนะคะรู้ความในใจของพี่เติ้ลกันบ้างอ่ะมาเริ่ม พี่น้อยหน่าคะเชื่อหรือไม่พี่เติ้ลห่วงจนไม่อยากละสายตากลัวจะพาไปหาหมอไม่ทันเชื่อ
เชื่อเป็นยังไงฮะ
เขาเป็นคนซุ่มซ่าม
โอ๊ย
อืม
เป็นคนซุ่มซ่ามเดินเตะนู่นเตะนี่แรกๆนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว ผมติดเขาหาย กลับกลายเป็นผมนี่ล่าสุดนี่เมื่อกี้เดินชนกระจกหน้าห้องนี่ดั้งยังบวมอยู่เลยอ่ะ
ฮะ จริงป่ะเนี่ย
ใช่
กระจกใสเกิน
เนี่ยกระจกใสจะไปเข้าห้องน้ำมาเดินดังปัง
ถึงว่าทีมงานวิ่งมาเข้ามาตะโกนโวยวายกระจกแตกไหมกระจกแตกไหม
อ๋อ
ไม่ได้เป็นห่วงเลย
สลับกัน
สลับกัน
ซุ่มซ่ามแทนตอนนี้อยู่ใกล้กันก็คือ
อืม นิสัยคล้ายๆกัน
นิสัยคล้ายๆกัน
ชอบ
อ่า
อ่า
เออคุณน้อยหน่าฮะเชื่อหรือไม่บางทีเติ้ลก็อยากหวานแต่ที่รักต้องเลิกช็อต feel ก่อน
อืมเชื่อ เขาช็อตเหรอพี่เติ้ลเขาช็อตยังไงอ่ะ
เขานิ่ง บางทีแบบว่า ขอกอดทีอยากจะซึ้งแล้วขอกอดทีสิ
อืม
อืม
ก็เฉยแต่จะหวานใส่จะมี feel หวานแบบก็เฉยใส่
อืม
อะไรประมาณนั้น
อ
เออ
เหมือนเขามีความรู้สึกหรือเปล่าวะ
ืม เออถ้าอย่างนั้นนี่แหละ
เราจะเปิดโอกาสให้
ใช
ตรง่น
เอี้อ
ที่คุณน้อยหน่าจะวางเฉยไม่ได้อีกต่อไปแล้วเอ่อต้องตอบรับอืม
ใช ต่อหน้าธารกำนัลถูกต้อง โอ้โอ้ย
เสิร์ฟความหวานตลอดรายการ
ใช่ไปข้อต่อไปเลยแล้วกันค่ะ
ครับ
พี่นายอะคะเชื่อหรือไม่ถ้าสั่งของเก่งขนาดนี้เติ้ลจะยกเงินทุกบัญชีมาดูแลเองแล้วนะ นี่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ สั่งของเก่งไหมฮะ
เก่งครับมาส่งทุกวันอ่ะเราไม่ให้ดูด้วยว่าอะไรเอออ่า
อืม อ่า แล้วเรามีความคิดจะเอาทุกบัญชี มายึดอยู่กับตัวเองไหมคะ
ทุกวันนี้นอกจากเงินเก็บแล้วถ้าเงินที่ได้มานี่ก็เหมือนบัญชีม้าเลยนะเข้ามาแล้วออกไวมากเข้ามาแล้วออกไวมาก แล้วไม่รู้ไปไหนอ่ะมันหายไวมากคือมาปุ๊บสแกนออกปั๊บมาปุ๊บสแกนออกปั๊บอ่ะ
เออ
เราก็สบายใจเราไม่ต้องถือแล้วถึงเวลาที่เราอยากจะแบบว่าได้อะไรก็เราก็เออมาส่งไปทาง
อ่า
แล้วเราเคยมีแอบดูไหมครับว่าเอ้ยเขาสั่งอะไรกันมาเยอะแยะ
แอบดูไม่ได้เขาจะแบบว่าเขาจะเป็นหนที่ห่วงมากครับของสาวิตรี แล้วก็จะไปวิ่งแอบไปแกะอยู่ในบ้าน
อ๋อ
อ่ะไม่เห็นว่าสั่งอะไรมาบ้างไม่ได้
วันนี้จะเฉลยแล้วคุณน้อยหน่าว่าสั่งอะไรมาบ้างฮะ
อ่า อ่า
ที่สั่งสั่งมา
เสื้อผ้า
เออเหรอ โอเค
ส่วนมากสั่งเสื้อผ้าเนาะ
ค่ะแต่เขาหัวเราะกันสองคนเหมือนไม่ใช่เสื้อผ้าเลย
ผู้หญิงอะนะ
ต้องบอกว่าวันนี้คือวันที่แฟนๆรอคอยหลังจากติดตามมาแล้วนะฮะว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคู่ชีวิตของเขาเนี่ย
อย่าง ค่ะ อืม อืม
จะแก้ไขสถานการณ์กันยังไงกับคู่นี้ และนี่คือช่วงนี้ฮะเอา
คื
คืน
น
คุณน้อยหน่าฮะ เจอรอยลิปสติกบนปกเสื้อพี่เติ้ล
วาย
ตัวแม่อย่างเราจะสวมบทไหนเพื่อเค้นความจริง
เออ
เค้นความจริง
นี่รอยลิปสติก
จริง
ไม่ได้อยู่ข้างในนะ
เออ
อยู่ตรงนี้เลย
นี่แล้วไม่ได้มีเต็มเต็มนะมีแค่รอยปากล่าง
เออ
แต่ว่าปากบนมันต้องอยู่ที่คอ
ว้าย
นี เราจะทำยังไงถึงจะได้รู้ความจริง
หนูจะเอาเสื้อนั้นนะ
เออ
ไว้อยู่ตรงนั้นไม่ซักแล้วให้เห็นเองแล้วก็พูดเองว่ามาจากไหน
นี
เออ่
อ่า
ฟิลสารภาพมาซะดีๆ
อืม
แบบนี้แล้วถ้าเขายังไม่พูดอีกล่ะ
ก็ใส่ตัวนั้นไปตลอดเลยค่ะ จะไม่ซัก
ห้ามเปลี่ยน
อย่าถอดนะ
เออ
เออ จนกว่าจะเห็นและจนกว่าจะสารภาพ
เออ เออ
นี่เชือดนิ่มๆ
เออ
เออ
ข้อต่อไปค่ะพี่เติ้ลคะ ที่รักแอบเอาเงินเก็บคู่เราไปเปย์เด็กโหดพี่เอ๋ยเอาคืนยังไงให้ที่รักไม่กล้าทำอีก
วาย ซื้อดริงก์ใหญ่เลย
อืม
ใช่เราก็ไปเด็กเอ็นสิครับผมใช่เราก็ไปเด็กเอ็นสิครับผม
นี่ นี่
เป็นการแก้แค้นเอาคืน
ใช
ใช่
ในรูป่แบบเดียวกัน
เออ
ใช่ ความสุขของเราต้องเท่ากัน
นี
เออ่ ได้ไหมฮะคุณน้อยหน่า เออ <laughs> คุณน้อยหน่าฮะที่รักลืมวันเกิดเราแถมออกไปหาเพื่อน
อืม
น้อยใจแรงมากแก้แค้นยังไงให้จี๊ดใจยิ่งกว่า
อืม
ไปจัดวันเกิดแล้วก็เรื่องของเขาเลยค่ะแล้วก็ไปปาร์ตี้ของเราเลยค่ะจบ
อืม นี
เออ อ่าไม่แคร์
ไม่แคร์
ไม่แคร์
ให้เขารู้เองว่าอ้าววันนี้มันลืมนี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กึ่งประชด
ใช่ Happy Birthday to me
เออ อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้
ลงไอ จีอยู่กับเพื่อนๆ
อืม
เออติดต่อไม่ได้ไปเลยอย่างนี้เนาะ
หา
ข้อต่อไปค่ะพี่เติ้ลคะ ที่รักเนี่ยลงรูปเซ็กซี่พร้อมแคปชั่นโสดแล้วเหงาจังเม้นว่าอะไรให้ Facebook ที่รักถูกบล็อกไปเลยค่ะ
เรื่องของมึง
สดแล้วเหรอจังแฟนเราแต่งตัวเซ็กซี่
ไม่ เรื่อง ใช่
สดแล้วเหรอจัง
เออ
เรื่องของมึง
เออเรื่องมึงเออ
คอมเมนต์ว่า
ก็ดีนะ
เออ
เออ
ก็สดแล้วแท็กซี่ก็คือเราเลิกกันแล้ว
คอมเมนต์ก็ตลกดีนะ
เออ
ถูกไหมก็เรื่องของมึงก็ถูกแล้ว
เออ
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 ก็คือถ้าทำอย่างนี้ก็คือจบกันเรื่องของ
อ้าว
อ่าก็จบ
มึง
อ่าเดี๋ยวอันนี้โดนบล็อกแน่พูดไม่เพราะ
ไง
เออได้
เออแต่
ชอบ
แต่เนี่ยถ้านี่เป็นคนอ่านคอมเมนต์แล้วอยู่ๆลงสดแล้วเหงาจังเป็นบิกินี่แล้วมีคนมาตอบคอมเมนต์ว่าเรื่องของมึงนี่รู้เลยว่าเป็นผัวแน่ๆเพราะมีความไม่พอใจ
เออ
เออเป็นไปได้เอ้ยเลิศเลิศเลิศนะอืม
เออ คุณน้อยหน่าฮะ ต้นสั่งห้ามไม่ให้เราตามไปออกงานด้วยวาย
อืม
อ้อนยังไงให้ที่รักใจอ่อน
อ่านี่ต้องออนละ
ปกติตัวติดกันตลอด
ใช
วันนี้
่
วันดีคืนดีมาบอกแล้วว่าไม่ต้องไปออกด้วยงานด้วยกันแล้วนะ
ใช่ โอ้ เราแต่งตัวสวยแล้วเลยแต่เขาก็ไม่ให้เราขึ้นรถ
เออไม่เป็นด้วย
เออ
ไม่แมนด้วย
เออเออ
อ้อนแจ็คกี้สอนได้ เออสอนหน่อยทำยังไงดีอ้อนอ้อนอ้อนยังไงดี
อ่ะทำตามหนูนะพี่น้อยหน่าทำตามหนูนะเราต้องเริ่มจากการสัมผัสร่างกายสัมผัสร่างกายตรงไหนที่รู้สึกว่าเขาจะใจอ่อนกับเราแน่ๆตรงแขนอ่ะตรงแขนเสร็จปุ๊บเราก็จะ พี่คะแล้วเราเริ่มจากตรงนี้
พูดตามได้เลยฮะ
<laughs> นี่ยังไม่เริ่มประโยคหลังเลยนะ พี่คะหนูขอไปด้วยนะ งี้
เออ
พี่คะหนูขอไปด้วยได้ไหมคะ
เออ
มันร้อนนะ
มัน
มัน
ไม่
ร้อน
ร้อน
เป็นไรทนได้
ยังไม่ให้ไป เออหรือต้องบีบเสียงไว้อีกฮะบีบเสียงนี้เขายังไม่ให้ไปฮะ
เออบีบอีก
ไม่ไปอีกเหรอ
ใช่
แต่หนูมันทนได้นะ
พี่ขี่มอไซค์ไปนะ
โอ๊ยไม่เป็นไร อันนี้ก็คิด
แต่อย่างที่พี่เติ้ลบอกทุกอย่างผ่านปัญหาไปได้จากการหัวเราะของเขา
เออ
ขนาดเมื่อกี้เขายังหัวเราะ <laughs> ขอไปได้ได้ไหมคะนี่ไงเออรอยยิ้มกระชากใจพี่เติ้ลก็ใจอ่อนได้
เออ
ใช่ไหมคะพี่เติ้ล
ข้อสุดท้ายแล้วฮะ
ข้อสุดท้ายค่ะพี่เติ้ลคะ
ครับ
เผลอหลุดโมโหแรงใส่น้อยหน่า โดนงอนหนักเลยพี่รอบนี้ง้อยังไงให้ที่รักหายงอนดีคะ
คงต้องทิ้งช่วงเวลาแล้วดูจังหวะดีๆอ่ะดูจังหวะค่อยๆดูค่อยๆแอบดูว่า
ถ้าเป็นคำพูดนะฮะจะเป็นคำพูดไหนที่จะง้อเขา
หิวไหม
เน้นเรื่องการกิน
ใช่ใช่ใช่ เขาจะเน้นเรื่อง กินกินคนละเวลากับผม
อ๋อ
เขาจะไปหนักมื้อเย็นมื้อกลางคืนมื้อดึกเนี่ยเขาจะต้องไปง้อตอนช่วงนั้น
อ๋อ
เออไอตรงนี้ก็อร่อยนะเออหิวไหม น่าจะน่าจะน่าจะหายงอนเร็วอ่ะ
อ๋อถ้าเป็นเรื่องของกิ
เออ
<laughs> ใช
น
่
บ้านนี้ต้องบอกว่าทำงานด้วยกันทั้งคู่นะฮะอยากรู้ว่า
อืม
balance ยังไงระหว่างการทำงานและชีวิตคู่ฮะ
เราแทบจะไปด้วยกันเลยเนาะ
อ่าถ้าจะไปด้วยกันก็ แล้วแต่ว่า ลูกค้าจะมาหาใครแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาจะมาจะถามหาผม ผมก็ออกไปต้อนรับต้อนรับเสร็จปุ๊บแล้วส่วนงานบริการเขาเขาก็จะเป็นคนที่
ตัดต่อ
อ่ารับต่อ
อืม
เอาคู่ของเรามาปรับใช้ในชีวิตได้ความสุขที่แท้จริงคืออะไรก็ต้องลองติดตามดู
ค่ะ
เสือ
สิง
กระทิง
แซ่บ
เสือ
สิง
กระทิง
แซ่บ เราจะมาวัดมุมมองครอบครัวของพี่เติ้ลแล้วก็พี่น้อยหนากันว่ามีเรื่องไหนที่เขาจะคิดเห็นตรงกันหรือว่าต่างกันบ้างนะคะกับช่วงนี้เลยค่ะเคยหรือไม่เค
หรือไม่เค ย
ย ทั้งคู่เคยหรือไม่เคยอยากกุมเงินอีกฝ่ายแต่ที่รักไม่ให้ความร่วมมือ
ไม่มีเลย
ไม่มี สมานฉันท์ดีมากกับเรื่องนี้ จริงๆ
คนเก็บเงินคือ
เออ
เขา
อ่าแล้วเราเราเรามีแบบให้พี่เติ้ลยังไงบ้างคะแบบเป็นรายวันรายเดือนหรือว่าไม่เราไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
อ๋อมีอะไรก็เราก็จะเป็นคน จัดสรรปันส่วนตรงนั้นไป
อ่าทั้งคู่ครับเคยหรือไม่เคยมั่นใจว่าความคิดฉันดีที่สุดเธอต้องทำตามแผนที่วางไว้
อืม
เอายังไงฮะ
อืม
ผมก็อย่างอย่างที่ผมบอกว่าตั้งแต่ ทุกครั้งที่ผมจะพูดบ่อยมากเลยว่าพี่ไม่ได้เป็นคนเก่งแต่พี่เป็นคนที่พลาดมาเยอะมากแล้วก็เป็นคนที่โง่มาก่อน ก็ไม่อยากเห็นภาพซ้ำๆแบบนั้นก็เลยจะต้องสอน สิ่งสิ่งที่เราผ่านมันเป็นแค่สิ่งที่ป้องกันแล้วเตือนเตือนเขาไว้เขาส่วนที่ว่าเขาจะฟังหรือไม่ฟังเนี่ย เขาเป็นคนที่เก็บไปพิจารณาเองได้
แล้วทั้งคู่ทำธุรกิจด้วยเคยทะเลาะกันเรื่องธุรกิจไหมคะ
ใช่
ไม่เคยแต่พี่เติ้ลจะสอนอย่างของที่บ้านอ่ะหมูหันก็จะเป็นธุรกิจครอบครัวมันไม่ได้ถึงขั้นธุรกิจแต่พี่เขาผ่านธุรกิจมาเราก็เลยต้องฟังก็เลยไม่ได้คิดว่า
ค่ะ
ต้องฟังเราคนเดียวก็เลยไม่ได้คิดตรงไหนก็เลยเป็นเครื่องหมายนี้
อืม
อ่า
ค่ะก็เลย ต้องฟังพี่เขา
ครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ทั้งคู่คะเคยหรือไม่เคยคู่เราจับเข่าเคลียร์ใจกันชัดแต่งเมื่อพร้อมเท่านั้น อ่าตอนนี้
ครับ
มี plan หรือว่ายังไม่มี plan อะไรยังไงกันบ้างคะ
ยังไม่มีเนาะรอความพร้อมพร้อมที่สุด
ใช่ค่ะ
จะมีเมื่อไหร่ก็ขอให้เป็นแบบเหมือนกับ เราเคยคุยกันว่าเออถ้ามี มีโอเคละ ทำแฝดไปเลย
ใช่
อ่าประมาณนั้น
อืม
ถ้าแต่งคงยังไม่แต่งแต่ต้องมีตัวไอ้ตัวเล็ก
อ๋ออยากมีน้องก่อน
อ๋อ
อยากให้ลูกมางานแต่งด้วยนี่คือจุดมุ่งหมายของคู่นี้โอ้น่ารักนะ
อ๋อ
ทุกอย่างให้พร้อมก่อนแล้วก็ในในทำแล้วก็เป็นแฝดไปเลย จบเลยสองคนเพราะว่าอยากมีลูกแฝดอยู่แล้ว
ใช่
ชายหญิงเหรอคะหรือว่า
ได้หมดครับ
อะไรอะไรก็ได้
อ๋ออะไรก็ได้
ใช่
แล้วทำไมถึงอยากให้มีลูกมางานแต่งเรา
มันครบแล้วอะ
ครบแล้วเราเราสร้างความพร้อมเราสร้างฐานให้เขาแล้ว
ใช่ค่ะ
มันจะดูสนุกกว่ามั่นคงกว่าเรามองดูแค่เขาเติบโตเพราะว่าเราเตรียมทุกอย่างไว้ให้เขาแล้ว
อืมและอย่างนี้คือเราก็ได้ปรึกษาทางผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
แล้วก็โอเคด้วยอุ้ยดีจังเลย
ครับ
เนาะ
อืม
ทั้งคู่ครับเคยหรือไม่เคยไว้ใจคนรักมากไม่ว่ายังไงเธอไม่มีวันทรยศฉัน
อืม อ่าเป็นคนหึงหวงกันไหมคะ
ไว้ใจทั้งคู่
ก็ห่วงห่วงมากกว่าเพราะว่าก็จะมีจะมีคนเข้ามาหาเขาเยอะ
อืม
คนที่แบบเหมือนเสือสิงห์กระทิงแรกก็จะเข้ามาเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนกับเนี่ยจะเป็นคนที่ง่ายๆเราก็จะเป็นห่วงมากกว่า
ใช่เพราะเขายิ้มหัวเราะอย่างเดียว
ใช่ดูใสๆซื่อๆแต่จริงๆเราก็ไม่ใสซื่อนะ
อย่าไว้ใจนะเออ
ก็อยู่ ก็อยู่เป็นนะแต่แต่เรา
เออ
เออ
ก็แอบเป็นห่วงเพราะว่าเขาก็จะโดนแทะเล็มไปเรื่อยอะไรแบบนี้
รับมือยังไงฮะสมมติมีผู้ชายเข้ามาหาเขา
เขารับมือของเขาได้ อย่างลูกค้าเข้ามาอย่างเงี้ยแบบคุณลุงมาเงี้ยก็จะแบบว่าขอไลน์ส่วนตัวไว้เลยดีกว่าไหมก็จะหนูเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบมีคนดูแลหรือยังแล้วใครดูแลอะไรเขาก็จะหัวเราะใส่หรือว่าหาทางออกของเขาได้
เออ เออ
เราก็มองดูห่างๆแล้วก็อ๋อเออ ก็เป็นนี่หว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นเออประมาณนั้น
ก็เลยไม่ได้ห่วงอะไร
อ่า
อ่า
และพี่น้อยหน่าล่ะมีหึงพี่เติ้ลบ้างไหม
ไม่มีเลย
มีใครเข้ามาบ้างไหมฮะ
ก็อย่างที่บอกว่าเราให้ไปร้อยแล้วอะแล้วแต่คุณจะทำตัวแบบไหนเลยพี่จะทำตัวแบบไหนเลย
เช็คโทรศัพท์ไหม
ไม่เคยเลย
ผมก็ไม่เคยถือโทรศัพท์เลย
อ๋อโทรศัพท์ไม่มีไม่มีอินเทอร์เน็ต
แล้วถ้าสมมติโทรศัพท์อะไม่มีอินเทอร์เน็ตอะเช็คอะไรอะที
หนึ่ง
เช็คอะไร
เนี้ย
เออเพราะฉะนั้นเป็นคู่ที่ไม่มีอะไรน่าห่วงเลย
อืม ใช
ใช่แล้วโทรศัพท์ก็เอาวางไว้กับหนู
่ ใช่เขาก็เป็นคนถือโทรศัพท์
อ๋อ โทรศัพท์ก็ไม่มีเน็ต
อืม
รถก็ไม่เคยไปไหนคนเดียว
อืม
ต้องถ้าหึงต้องหึงนกแก้วหรือว่านกเอี้ยงแถวบ้านหรืออะไรอย่างนี้แล้วนะคือไม่มีอะไรให้หึงแล้วเลยอ่ะ
เออ
โอ้
ดีจัง
ทั้งคู่เคยหรือไม่เคยมองว่าคู่ชีวิต happy เพราะเรามีเป้าหมายเดียวกัน อืม
เป้าหมายคืออะไรฮะ
ก็คือทุกอย่างสมบูรณ์แบบอยากจะกลับมา ให้มันมันสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งให้อยู่พร้อม
อืม
ใช่ค่ะ
หน้าพร้อมตาแล้วก็ พ่อแม่พ่อแม่ของเราอยู่ด้วยกันเรามีความมีความสมบูรณ์ในชีวิตครอบครัวใช้ชีวิตวันนี้ให้มันมีความสุขในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเหมือนกับที่เขาไม่เคยโกรธผมจนผมทะเลาะจนผมสงสัยตัวเองว่า กูทะเลาะกับอะไร
แล้วเขาก็หันมาถามพี่พูดแรงไปไหม
ให้สำนึกผิดเอง
เออ เออ
ครับใช่
<laughs> ใช่
แล้วแล้วเราก็แล้วเราก็จัดการตัวเองได้แบบ
บางที
เฮ้ยสงสัยเราจะพูดแรงไป เออพี่ขอโทษแล้วกันทางทางที่ไม่รู้ว่าใครผิดอ่ะ
อืม
แต่ขอโทษไว้ก่อน
อืม
ฮะคุณน้อยหน่าล่ะเป้าหมายของเราเป็นยังไงฮะ
เหมือนกันค่ะก็คือสร้างครอบครัวเป้าหมายหนูคือสร้างครอบครัวสร้างธุรกิจ ให้ครอบครัวอยู่ได้ทุกคนอยู่ได้พ่อแม่ป้าแม่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ได้หมด
ถึงตอนนี้มีอะไรอยากจะขอบคุณกันและกันบ้างคะ
ก็ต้องขอขอบคุณเขาในสิ่งที่มันเหมือนกับการจุดประกายที่ทำให้เรารู้สึกเราว่าเรา เรามีไฟอีกครั้งเราอยากจะอยู่บนโลกใบนี้เราอยากจะทำก้าวต่อไปเราอยากจะสู้กับการใช้ชีวิตให้มันมีความสุขในแต่ละวันต่อไปเพราะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ชีวิตไปวันๆโดยที่เราไม่รู้ว่า อยู่ไปทำไมอยู่ไปเพื่ออะไรไม่มีจุดมุ่งหมายก็ขอขอบคุณที่ทำให้จุดมุ่งหมายผมเกิดขึ้นมาอีกครั้งครับ
คุณน้อยหน่าล่ะฮะ
ก็ต้องขอบคุณพี่เขาที่สอนทุกๆอย่างอาจจะเป็นครูที่ดุอาจจะเป็นครูที่ใจดีอะไรอย่างเงี้ยก็สอนทุกอย่างแล้วทำให้เรา เอ่อมีกันและกันแบบนี้ค่ะ
ต้องขอขอบคุณเขาในสิ่งที่มันเหมือนกับการจุดประกายที่ทำให้เรารู้สึกเรามีไฟอีกครั้งเราอยากจะอยู่บนโลกใบนี้เราอยากจะก้าวต่อไปเราอยากจะสู้กับการใช้ชีวิตให้มันมีความสุขในแต่ละวันต่อไปขอขอบคุณที่ทำให้จุดมุ่งหมายผมเกิดขึ้นมาอีกครั้งครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่เขาที่สอนทุกๆอย่างอาจจะเป็นครูที่ดุอาจจะเป็นครูที่ใจดีอะไรอย่างเงี้ยก็สอนทุกอย่างแล้วทำให้เรามีกันและกันแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายฝากผลงานฝากธุรกิจได้เลยฮะเชิญได้เลยครับ
ก็ตอนนี้เราก็มีอยู่ที่นครนายกนะครับหมูหันยากุซ่านะครับส่วนสาขาสองเราก็เราจะไปเปิดที่คลองหลวง คลองสองสาขาต่อต่อไปเนี่ยเรากำลังดูอยู่ครับก็อีกไม่นานครับเราจะทำให้เร็วที่สุด
และก่อนจากกันนะคะ แน่นอนว่าเราก็จะต้องมีคำคมสำหรับคู่รักที่เหมาะมากๆสำหรับคู่นี้ค่ะ มีดมีไว้แล่หมู แต่รักนะหนู มีไว้ให้เธอค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ ขอบคุณค่ะ
และต้องขอขอบคุณมีดฮะ
อ่ะมีดอะไรอ่ะ
ขอบคุณเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ
ยังเคลิบเคลิ้มกับ
อ๋อเคิร์มกับมีดเอออ่า
เออกับคำอันนี้อยู่วลีเด็ดของเราอยู่นะฮะ
โอเค
ขอบคุณเฟอร์นิเจอร์สวยๆในรายการของเราด้วยนะฮะจาก Hot Pro Design จำกัด เอส บี Design Square และ Vertier ครับ
ติดตามรายการย้อนหลังนะคะ ใน YouTube ช่อง Anne Channel ค่ะ และพบกับพวกเรานะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ค่ะ เวลาบ่ายสองโมงห้านาทีกับรายการ
ที่รักสวัสดี
ที่รั กสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ